ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาเข้ารับการอบรมวันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นการพัฒนาแล้วก็ให้ความรู้สำหรับบุคลากรผู้ผลิตอาหารฮาลาลหรือว่าประชาชนผู้สนใจก็ได้นะคะ เข้าร่วมคือโครงการของเราอะค่ะ จะเห็นจากชื่อนะคะก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารตามมาตรฐานฮาลาลและก็คุณค่าทางโภชนาการของผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลในประเทศไทย จากชื่อโครงการก็จะทราบถึงกิจกรรม 2 กิจกรรมเลยนะคะ ก็คือขั้นแรกก็คือการพัฒนา ผู้ผลิตก่อน ให้ความรู้ความอบรมกับผู้ผลิตหรือผู้สนใจที่จะเริ่มต้นการผลิตนะคะ กิจกรรมที่ 2 ก็คือการตรวจวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการของผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลในประเทศไทย ซึ่งในวันนี้เราจะทำ2กิจกรรมควบคู่กัน ในห้องนี้ก็คือกิจกรรมแรกการพัฒนาผู้ผลิตหรือผู้สนใจ ส่วนการวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเราจะทำในห้องปฏิบัติการ ซึ่งเราได้เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลที่ขายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บในงานด้วย แต่ว่าผู้ที่เข้าร่วมท่านใดที่มีการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลอยู่แล้ว สนใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาตรฐานความปลอดภัยไหมนะคะ ปรึกษาน้องๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆจะใส่เสื้อสีดำนะคะ รบกวนน้องๆยืนขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ
ครับปรบมือได้อีกนะครับ
ค่ะ เรามีทีมงานมาวันนี้ 6 ท่านนะคะ คือเป็นตัวแทนของฝ่ายเคมี ฝ่ายจุลินทรีย์ ฝ่าย food allergen ซึ่งอันนี้เป็นตามกฎหมายนะคะ ด้านความปลอดภัย ส่วนเรื่องการผลิตตามบัญญัติศาสนาก็คือศูนย์สถาบันฮาลาลดูแลให้นะคะ ในวันนี้เราก็ขอขอบคุณ สถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ที่เกิดความร่วมมือนี้ขึ้นมา ขอบคุณงานฮาเปกนะคะ 2017 แล้วก็ขอบคุณจังหวัดสงขลานครินทร์นะคะ ที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณ